สวัสดีค่ะ นักเรียนที่น่ารักทุกคนคะ พบกับคุณครูปณิชาค่ะ วิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม สำหรับนักเรียนชั้นป หนึ่ง นะคะ นักเรียนคะ หลังจากที่เราเรียนเรื่องของการออมนะคะ ผ่านไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้คุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เรื่องของการทำงานนะคะเรื่องการทำงานจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องของการทำงานค่ะ คุณครูขอทบทวนเรื่องของการออมกันก่อนนะคะ ประโยชน์ของการเก็บออม หรือว่าประโยชน์ของการรู้จักเก็บออมนะคะ นั่นก็คือจะทำให้เรามีเงินเก็บไว้ใช้ในยามจำเป็น สามารถแบ่งไปลงทุนในการประกอบอาชีพเสริมได้ด้วยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ การที่เรารู้จักเก็บออมนะคะ รู้จักใช้เงิน ก็จะทำให้เรานั้นไม่ขัดสนนะคะ ประโยชน์ของการใช้เงินไม่เกินตัว นั่นก็คือทำให้เรามีเงินเพียงพอในการจ่ายแต่ละวัน ทำให้เราไม่ต้องไปกู้ยืมคนอื่นนะคะ ไม่มีหนี้สิน ทำให้ครอบครัวของเรานั้นสามารถจัดการกับรายได้แล้วก็รายจ่ายของครอบครัวได้ สมาชิกในครอบครัวมีความสุขค่ะ ส่วนโทษของการใช้จ่ายเงินเกินตัว ทำให้ครอบครัวไม่เหลือเงินเก็บ ครอบครัวมีหนี้สินนะคะ และนอกจากนั้นก็ยังทำให้ครอบครัวไม่มีความสุขค่ะนักเรียน นั่นคือโทษของการใช้จ่ายเงินเกินตัวนะคะ เรื่องราวที่เราเรียนผ่านมาเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ คุณครูนำมาทบทวนให้นักเรียนได้รับฟังกันค่ะ ตอนนี้เรามารู้จักความหมายแล้วก็ความสำคัญของการทำงานนะคะ การทำงานเป็นอย่างไรบ้าง การทำงานหมายถึงการทำมาหาเลี้ยงชีพต่างๆ หรือการประกอบอาชีพต่างๆ เพื่อให้มีรายได้มาใช้จ่ายในครอบครัวนะคะ เพื่อให้มีรายได้ในการที่จะเราจะนำมาใช้จ่ายในการดำเนินชีวิตประจำวัน ซึ่งแต่ละคนอาจจะประกอบอาชีพเหมือนกัน หรือว่าต่างกันก็ได้นะคะ ขึ้นอยู่กับความถนัด และก็ความสามารถของแต่ละบุคคลนั่นเองนะคะ การทำงานนะคะ ยังหมายรวมถึงกิจการต่างๆ ที่ทำให้ผู้อื่นได้รับความสุขกายและสบายใจด้วยนะคะ นั่นคือความหมายของการทำงานค่ะ การทำงานมีหลายประเภทค่ะนักเรียนคะ มีแบ่งออกได้เป็นสองประเภทนั่นก็คือ การทำงานที่ก่อให้เกิดรายได้ การทำงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการทำงานที่ก่อให้เกิดรายได้ และการทำงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ต่างกันอย่างไรค่ะ การทำงานที่ก่อให้เกิดรายได้ นั่นก็หมายถึงการประกอบอาชีพต่างๆ อย่างเช่น อาชีพเกษตรกรรม ทำนา ทำไร่ ทำสวน หรือว่าอาชีพค้าขาย อาชีพรับราชการเป็นต้นนะคะ นี่คืองานที่ก่อให้เกิดรายได้นะคะ เกษตรกรปลูกข้าว ทำนา นำข้าวไปขายแล้วก็ได้เงินมาค่ะนักเรียน ค้าขายนะคะ ก็ได้เงินมาเช่นเดียวกันค่ะ อาชีพรับราชการนะคะ อาชีพราชการ ในนี้คุณครู คุณครูทำงานคุณครูก็มีเงินเดือนเช่นเดียวกันนะคะ ถือว่าเป็นอาชีพที่ก่อให้เกิดรายได้ค่ะ นอกจากนั้นยังมีนักธุรกิจนะคะ คุณหมอ ช่างตัดผม ช่างเย็บผ้า นี่คืออาชีพที่ก่อให้เกิดรายได้ค่ะนักเรียนคะ อาชีพที่ก่อให้เกิดรายได้นะคะ เป็นการประกอบอาชีพต่างๆ ที่ทำให้เรานั้นมีรายได้เกิดขึ้นนะคะ ส่วนการทำงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ หมายถึงการกระทำกิจกรรมต่างๆ ที่ไม่หวังรายได้เป็นสิ่งตอบแทนนะคะ แต่ทำเพราะว่าเป็นความสุขหรือความพอใจของตนเอง และคนในครอบครัว เช่นการช่วยกันทำงานบ้าน ซักผ้า ถูบ้าน ล้างจาน ล้างชาม ล้างถ้วย รวมไปถึงการปลูกต้นไม้นะคะ หรือว่าจะเป็นการปลูกผักสวนครัวเอาไว้รับประทานเอง ซึ่งถือว่าเป็นการทำงานนะคะ เป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครอบครัวด้วยนะคะ งานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ อย่างเช่น ทำอะไรคะนักเรียน การล้างรถนะคะ รดน้ำต้นไม้ ซักผ้า หรือว่าการล้างจาน อันนี้เป็นการทำงานเช่นกัน แต่ว่าเป็นการทำงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ แต่ที่เราทำเพราะเราพอใจนะคะ เพื่อที่จะให้ความเกิดความสุขในครอบครัวนะคะ นี่เราก็เรียกว่าการทำงานเช่นเดียวกันนะคะ เพราะเหตุใดเราต้องทำงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ อ่า นักเรียนอาจจะสงสัยใช่ไหม ทำไมจะต้องทำด้วยนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะนักเรียน การที่เราทำงานบ้านเป็นการแบ่งเบาภาระในครอบครัวนะคะ กวาดบ้าน ถูบ้าน ซักผ้านะคะ ล้างจาน ทำความสะอาดบ้านนะคะ เป็นการแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่ด้วย ถ้าเกิดว่าเราช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้าน ก็เป็นการแบ่งเบาภาระของคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะคะ มาถึงเรื่องของความสำคัญที่ต้องทำงาน ทำไมเราจะต้องทำงานคะนักเรียน การทำงานมีความสำคัญ เพราะอะไรคะ เพราะจะทำให้เกิดสิ่งต่างๆต่อไปนี้ค่ะ นั่นก็คือทำให้เกิดสินค้าและบริการนะคะ แม่ค้าทำกับข้าว ขายทำอาหารขายนะคะ หรือว่าร้านอาหารก็จะมีสินค้านั่นก็คืออาหารหรือว่ากับข้าว เราก็ไปซื้อมารับประทานนะคะ ส่วนร้านตัดผมหรือว่าร้านเสริมสวย ก็เป็นบริการที่เราไปใช้บริการในการตัดผม ในการเสริมสวยในการทำให้เรานั้นได้รับความสุขหรือว่าพึงพอใจนะคะ และทำให้เกิดปัจจัยสี่แล้วก็เครื่องอำนวยความสะดวก สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะคะ ปัจจัยสี่ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง นั่นก็คืออาหารที่อยู่อาศัย สาม เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม แล้วก็สุดท้ายอันที่สี่ก็คือยารักษาโรคนั่นเองค่ะนักเรียน นอกจากนั้นนะคะ การทำงานมีความสำคัญ เพราะว่าทำให้ผู้ทำงานมีรายได้ เมื่อมีรายได้เราก็จะมีเงินทองที่จะนำมาใช้จ่ายในครอบครัว อยากจะซื้อบ้านซื้อรถนะคะ หรือว่าซื้อเครื่องนุ่งห่ม ซื้อเสื้อผ้า ซื้อกับข้าว นั่นก็คือ สิ่งสำคัญที่เราจะต้องทำงาน เพราะว่าผู้ที่ทำงานก็จะมีรายได้เกิดขึ้นนั่นเอง นอกจากนั้นนะคะ ก็จะทำให้มีความสุขทางจิตใจ อย่างเช่น การทำงานบ้านใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าบ้านเราสะอาดสะอ้าน เราผู้อยู่ก็จะมีความสุขนะคะ แล้วก็คนที่อยู่ในครอบครัวก็จะมีความสุขไปด้วยเช่นเดียวกันที่เราได้ช่วยกันทำงานบ้านนั่นเอง ความสำคัญที่เราจะต้องทำงานค่ะนักเรียน ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง ทำไมจะต้องทำงาน ทำงานเพื่อหาเงินมาซื้ออาหาร ทำงานเพื่อหาเงินพาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ ทำงานเพื่อหาเงินมาซื้อที่อยู่อาศัย เพื่อหาเงินมาส่งให้ลูกเรียน หรือว่าหาเงินมาเพื่อที่จะเป็นค่ารถโดยสารให้ลูกๆเดินทางไปเรียนหนังสือที่โรงเรียนค่ะ คุณพ่อแล้วก็คุณแม่นะคะ ช่วยกันทำงานบ้าน หาเงินเพื่อที่จะมาเลี้ยงครอบครัวมาซื้ออาหาร พาครอบครัวไปเที่ยว พาเด็กๆไปเที่ยว มาซื้อบ้านใหม่นะคะ หาเงินให้เราเรียนหนังสือ ให้เรามีค่ารถที่จะเดินทางมาโรงเรียน นั่นคือความสำคัญที่เราจะต้องทำงานนั่นเองค่ะ เมื่อเรารู้จักความสำคัญของการทำงานแบบนี้แล้วนะคะ นักเรียนก็จะต้องเป็นยังไงคะ ตั้งใจเรียนเพื่อที่จะโตขึ้นมานะคะ เราก็จะสามารถที่จะทำงานตามที่ตนเองชอบ ทำงานตามที่ตัวเองถนัดนะคะ การที่เราทำงานนะคะ เป็นทำให้เรานั้นมีสิ่งต่างๆนะคะ ที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต ทั้งปัจจัยสี่เอ่ย สิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ หรือว่าความสุขทางใจ การมีงานทำมีความสัมพันธ์กับการมีรายได้ค่ะนักเรียน แล้วก็มีความสุขในการดำรงชีวิต ถ้าเกิดว่าเราได้งานที่ทำให้เกิดรายได้ขึ้นเยอะๆ เราก็จะมีความสุข อยากจะได้อะไรก็ได้นะคะ อยากจะซื้ออะไรก็ได้ อยากจะทำอะไรก็ได้ตามใจเรานะคะ ฉะนั้นความสำคัญของการทำงานนักเรียนทราบแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็การทำงานแบ่งออกเป็นสองประเภท ก็คือการทำงานที่ก่อให้เกิดรายได้ และการทำงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูไม่มีการบ้านให้นักเรียนนะคะ เราจะมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งคลิปหน้าในเรื่องของผลของการทำงานอย่างสุจริตนะคะ ผลของการทำงานอย่างสุจริตที่มีต่อครอบครัวและสังคมจะเป็นอย่างไรและบ้างนั้นโปรดติดตามตอนต่อไปนะคะสำหรับวันนี้คุณครูขอจบเพียงแค่นี้นะคะ ขอให้นักเรียนมีความสุขกันมากๆ สุขภาพร่างกายแข็งแรง พระเจ้าอวยพระพรนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย